สวัสดีครับสมาชิก Facebook ทุกท่านนะครับวันนี้พงศ์สมบัติพ่อ Channel จัดให้หนึ่งวิดีโอสำหรับพี่น้องใน Facebook ดูแล้วก็ชอบใจองค์ไหนสามารถสั่งจองได้เลยนะครับ วันนี้เริ่มรายการที่หนึ่งด้วยพระคำข้าวปิดทอง เดิมจากวัดท่าสุง ชุดนี้เป็นชุดที่เจ้าของท่านทำบุญมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเป็นพระปิดทองเดิมเร่งลาภและการันตีว่านี่ทองเดิมพระจมูกโด่งคมชัดหนังสือลึก ถ้าท่านใดสนใจจะรับพระคำข้าวสภาพสวยเลยนะครับกล่องเดิมจากวัดอันนี้ผมให้องค์ละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเดี๋ยวดูพระกันก่อนนะฮะ ถ้าบอกว่าสวยก็คือสวยเพราะว่าชุดเนี้ย พระจะจมูกโด่งอย่างนี้นะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้ถ่ายแบบบ้านๆไม่ได้ลงสตูดิโอมาตรฐานอะไรมากนะครับเอาให้ท่านดูความละเอียด จริงๆนะพูดง่ายๆว่าแสงธรรมชาติพระปิดทองเดิมและเป็นแบบนี้ทั้งทั้งลังนะฮะนี่ทั้งลังนะฮะพระจมูกโด่งทั้งหมดเลย พระสวยทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าชอบใจกี่องค์ก็เพิ่มค่าจัดส่งให้ผมบ้านละห้าสิบบาทหนึ่งองค์ก็ห้าสิบ ห้าองค์ก็ห้าสิบบาท หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เจ้าของเดิมเขาทำบุญมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้เอามาปล่อยผมได้ต่ำกว่าราคาวัดแล้วผมก็เช่าเข้ามาโดยที่ ดูแล้วว่าพระเขาลังเดิมจริงๆเดี๋ยวจะพลิกกล่องให้ดู พลิกกล่องให้ดูว่านี่อย่างนี้นะฮะ เนี่ยฮะ กล่องร้อยองค์นะผมเหลือแบ่งได้สักยี่สิบองค์สามสิบองค์ไม่เกินเนี่ยฮะเนี่ยนี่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 ปั๊มตาวัดเดิมๆนะครับ พระคำข้ามาลาบหลวงพ่อเอาไว้ป้องกันอันตรายแล้วก็เรื่องลาภผลนะครับปีหน้าเศรษฐกิจจะแย่มากๆท่านใดชอบใจชุดนี้ก็จองได้เลย